สวัสดีครับ ก็โปรเจกต์จบเสร็จแล้ว เฮ้ย ไอลาโก้ขับอะไร
กูไม่ได้เพชร
ลงลงลงนี่โปรเจกต์จบเสร็จแล้วครับ ก็ที่เห็นครับมีกล่องครับ ตัวปลั๊กแล้วก็ตัวหน้ากาก แล้วข้างในจะเป็นจะมีตัวแปลงไฟตัว node แล้วก็ตัวสายไฟครับ ต่อปลั๊กอะไรอย่างนี้ ก็ของผมทำในโทรศัพท์ไม่ได้ผมเลยมาทำในคอมแทน ก็เดี๋ยวเปิดสวิตช์ครับผม
เก็บมาด้วย
เดี๋ยวมาไหมมาดิมาดิ นี่ครับ ก็เปิด เปิดตัวแรก
ตอนแรกจิ้มน้ำพริกกะปิไม่โคตรอร่อย เอาดีเออ จริง
อ่ะผมลองเปิด อ่ะลองเปิดตัวหนึ่งก่อน อันไหนอันหนึ่ง อันหนึ่งนี่ไฟติดครับ ที่เหลือยัง
ที่เหลือ
ไม่ติด
ติด
ยังไม่ติดยังไม่ติด
ติด
อันอันนี้ delay อันนี้ delay อันนี้เผลอกดไป ครับผม อันสองอันนี้ไม่เก็ต เฮ้ย อันนี้ อันนี้เครื่องนี้เป็นอะไรเนี่ยแบตหมดเหรอ อ๋อ นี่ไง เดี๋ยวลองเปิดให้หมดเลย
เปิดกล้องให้
ครับสักครู่ อ่า ติดไหม ติดแล้ว
ติดติดทุกเครื่องครับ
นี่ติดทุกเครื่องครับ เสร็จแล้วครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ เย่
โพสต์ปิด